ระบบดาวเทียมสำรวจเพื่อการพัฒนา THEOS 2 เป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เพื่อสร้างศักยภาพและขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมและบริการของไทย ในด้านอวกาศและอวกาศยาน รวมถึงเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก โดยมีการพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำ คือเทคโนโลยีอวกาศ และดาวเทียมสำรวจโลก ไปจนถึงปลายน้ำ คือการประยุกต์ใช้งานในด้านต่างๆ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยมีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งในการต่อยอดทางด้านอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจอวกาศต่อไปในอนาคต และที่สำคัญเป็นการพัฒนาขีดความสามารถด้านกิจการอวกาศของกระทรวงกลาโหม โดยเฉพาะการพัฒนาองค์ความรู้ และขีดความสามารถของกำลังพล ซึ่งเป็นการยกระดับจากผู้ใช้งาน สู่การเป็นผู้ควบคุมและบริหารสถานีดาวเทียม ซึ่งจะนำไปสู่การพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต โครงการระบบดาวเทียมสำรวจเพื่อการพัฒนา THEOS 2 จะมีการส่งมอบในส่วนของความมั่นคง National Security Center หรือ NSC ให้กับกระทรวงกลาโหม ซึ่งประกอบไปด้วย ระบบสั่งถ่ายภาพทางทหาร Military User Terminal หรือ MUT ซึ่งเป็นโปรแกรมสั่งถ่ายภาพที่มีระบบรักษาความปลอดภัยสูง โดยข้อมูลการสั่งถ่ายภาพ และภาพถ่ายดาวเทียมที่ถูกส่งมาจะถูกเข้ารหัสข้อมูล ระบบสถานีรับสัญญาณแบบเคลื่อนที่ เป็นระบบจานรับสัญญาณ X-band ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 3.5 เมตร มีระบบควบคุมแบบ 2 แกน XY ระบบประมวลผลภาพถ่ายดาวเทียมทางทหาร Military Image Processing หรือ MIPS จะได้รับเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายสำหรับการจัดทำเป็นฐานข้อมูลกลาง Data Center และคอมพิวเตอร์ลูกข่ายจำนวน 19 เครื่อง สำหรับใช้ในงานประมวลผลภาพถ่ายดาวเทียมทางทหาร ผลลัพธ์ที่ได้จากระบบประมวลผลภาพถ่ายดาวเทียมทางทหารคือ ภาพถ่ายดาวเทียมรายละเอียดสูง 50 เซนติเมตร ซึ่งมีความละเอียดเชิงพื้นที่สูง สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการสนับสนุนภารกิจด้านข่าวกรองการภาพ ข่าวกรองภูมิสารสนเทศ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แก่หน่วยงานด้านความมั่นคง และเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของผู้บังคับบัญชา ในการปฏิบัติการทางทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือ จิสด้า ยังได้สนับสนุนรถปฏิบัติการรับสัญญาณข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมจำนวน 1 คัน รถสนับสนุนการปฏิบัติการจำนวน 1 คัน รถลากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจำนวน 2 คัน พร้อมระบบและอุปกรณ์ภายในจำนวน 78 รายการ รวมทั้งห้องปฏิบัติงานจำนวน 2 ห้อง ณ อุทยานรังสรรค์นวัตกรรม จังหวัดชลบุรี เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงของกระทรวงกลาโหม